คุณขา นี่คือ Big Bear Eatery ที่เป็นคาเฟ่แถวแถวย่านชัยพฤกษ์นะคะ นอกจากมีความเป็นธรรมชาติมีน้ำตกจำลองแล้ว ในมุมของอาหารที่เข้าไปนั่งรับประทานจะเป็นคาเฟ่จะเป็นกาแฟก็ดี หรือว่าจะเป็น ขนมเค้กหรือว่าอาหารก็ดี ตรงนี้เขาเรียกว่าโซนอาหารนะก็จัด สร้างได้แบบ มีความรู้สึกว่ามันชิคอะค่ะเจนจิรู้สึกว่ามันชิคจริงๆอะค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองจริงๆนะคะ รวมไปถึงว่าวัตถุดิบของเขาคัดสรรมากๆเลย ในเรื่องของการที่ นำมาทำอาหารให้กับพวกเรานะคะ ลองดูนะ เดี๋ยวเจนจิจะปักหมุดไว้ให้นะคะ แล้วกลับมาคุยกันเรื่องธรรมชาติของเรากันต่อดีกว่าค่ะ คุณเชื่อไหมว่าสังคมในสมัยนี้เนี่ยดูแล้วน่าสงสารจริงๆนะ มันน่าเห็นใจมากๆเลยล่ะค่ะ บางคนสร้างความสะใจในชาตินี้ โดยการหาเรื่องคนนั้น หาเรื่องคนนี้ เกลียดชังคนนู้นทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนอยู่เป็นนิจสินเลย คิดกันแค่ว่าพอตายไปก็จับฉันลงโลงแล้วก็เผามันก็จบสิ้น เชื่อมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จบนะ เพราะอะไรรู้มาผลของกรรมชั่วที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันเป็นคลื่นกรรมที่เป็นคลื่นเลยนะ ที่มันเป็นคลื่นลบอ่ะ ถ้าเราทำแต่ความดีนะ มันก็จะเป็นคลื่นกรรมที่เป็นคลื่นบวก เทพที่คอยรักษาพลังบุญและพลังบาปก็จะเก็บไว้เพื่อส่งให้เป็นฤทธิ์หรือเป็นพิษแก่เราในชาติต่อๆไป คุณเชื่อเถอะว่ายังไงนะ เรายังไม่ สำเร็จอรหันต์นะยังไงเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ไปเรื่อยๆ คุณไม่เชื่อไม่เป็นไร ฟังกันไปเรื่อยๆ ถึงบอกว่ามันเป็นพลังที่สามารถส่งต่อไปถึงลูกหลานของเราได้ถ้าเราทำดี หรือว่าเราทำชั่ว ลูกหลานเราก็พลอยได้รับผลดีหรือผลชั่วไปด้วย ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะว่าคุณจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว ในอภินหปัจจเวกของพระพุทธเจ้า ท่านก็ทรงสอนเอาไว้เนาะว่ามีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย และมีกรรมเป็นของตนเองใครทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นๆ และสามารถตกทอดไปถึงลูกหลานเหลนหลนอย่างแน่นอน ก็เลยอยากให้ทุกคนตระหนักกันให้มากๆว่าถ้ารักลูกหลานของเรา ขอได้โปรดกันนะคะกระทำแต่ความดีกันเถอะนะ ลูกหลานของเราจะได้สบาย ถ้าเปรียบกับหลักทางวิทยาศาสตร์นะคุณ พลังงานมันก็คือผลกรรมที่แสดงออกมา แล้วไม่ได้สูญสลายหายไปไหนนะ ส่วนคำว่าสสารมันก็คือตัวเรานี่แหละ มันก็ไม่ได้สูญสลายไปไหนเช่นกัน พอเราตายเขาก็เอากระดูกเราไปทิ้งน้ำไอ้กระดูกเนี้ยแหละมันเป็นสสาร แต่วิบากกรรมมันก็ไปกับกรรมนิมิต ไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้น ประเภทที่ตายแล้วไปหาคนนู้นคนนั้นเขาเรียกว่ากรรมนิมิตนะ แต่ไอ้ประเภทที่ ตายแล้วไปเกิดใหม่เนี่ยเขาเรียกคตินิมิต ก็พาเราไปสร้างในร่างใหม่ทันทีเลยร่างใหม่ก็เป็นสสารเหมือนกันผลกรรมที่เราทำไว้ซึ่งเป็นพลังงานเนี่ยมันก็เลยผสมผสานเข้าหลักของไอน์สไตน์เนาะนิดนึงเนาะเอาถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมกันไป ถ้าเกิดว่าเราเอาหลักของไอน์สไตน์มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยมันก็ลักษณะเข้าเท่ากับว่า E เท่ากับ mc square อันนี้เป็นภาษาฟิสิกส์นิดนึงนะคะสสารและพลังงานในโลกนี้มันไม่สูญสลายหายไปไหนนะคุณ ถ้าพูดหลักวิทยาศาสตร์ สักนิดนึงเพื่อประกอบความการเรียนรู้ไปแต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะเอาจริงๆนะเจนจีอยากให้เน้นเรื่องการทำความดีเอาไว้ค่ะ แล้วมันจะส่งผลไปให้เราพบชาติใหม่รวมไปถึงลูกหลานของเราที่เกิดตามหลังเรามาด้วยขอ ให้ทุกคนฟังแล้วนำกลับไปคิดเยอะๆฉุกคิดสักนิดนึงว่าตอนนี้ทำไมเราทุกข์เหลือเกินทุกข์เพราะอะไร ทั้งๆที่เรามีเงินมีทอง อาการก็ครบ32แต่ทำไมเราทุกข์แสนสาหัสนั่นล่ะค่ะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้รู้จักขัดเกลาไม่ได้รู้จักบริหารจิต สิ่งที่เจนจีนำมาเล่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนทนาธรรมอย่างหนึ่งเพื่อนำไปขัดเกลาจิตและบริหารจิตแล้วนำไปสู่ในทิศทาง ของพฤติกรรมที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ก็แอบหวังอีกนิดๆนะคะว่าขอทุกคนจะนำไป คิดนำไปประยุกต์ เพื่อที่จะมีชีวิตที่สงบสุขจริงๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปเจนจิจะพาไปที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะคะรวมไปถึงเจนจิจะนำเรื่องราวอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ห้ามขาดห้าม พลาดเด็ดขาดเลยล่ะค่ะพบกันใหม่ค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ เจนจิเป็นห่วงค่ะ